สวัสดีครับพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน คืนนี้ก็อยากจะ ชวนพวกเราแชร์นะ ความจริงเราออกคลิปสายไปหน่อยคือ สองทุ่มสามสิบ ก็อาจจะยังไม่สายหรอก ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านออกไปดู ดวงดาว นะครับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสอยู่ใกล้กับ ดวงจันทร์ นะครับอยู่ทางทิศตะวัน อะไรตะวันออกเฉียงใต้มันนะดูซิว่าดวงจันทร์มันอยู่ที่ไหนก็แล้วกัน ก็จะเห็นดวงดาวสองดวงใกล้ๆมัน เอาละสำหรับคืนนี้เรื่องที่เราอยากจะคุยกันนะครับก็อยากจะให้เราแชร์ด้วยนะครับสำหรับ ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงเราก็จะได้มีโอกาสดู แล้วก็รู้เรื่องที่เราพูดกัน คืนนี้จะพูดเรื่องอะไรผมอยากจะพูดเรื่องทฤษฎี Big Bang นะครับทฤษฎี Big Bang นี่ก็เป็นทฤษฎีสมมุติฐานของคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเชื่อในหลักวิวัฒนาการ ว่าจักรวาลนี้มันเกิดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นคำถามเราอาจจะถามในคืนนี้คือจักรวาลเกิดขึ้นได้ยังไง Universe มันเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญหรือมันเกิดขึ้นโดย มีพระผู้ทรงสร้าง แน่นอนสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะครับเราก็เชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มีพระผู้ทรงสร้าง เอาละแต่ยังไงก็ตามเราก็อยากจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีนี้เนาะความจริงวันนี้คืนนี้ก็ไม่ได้มาพูดข้อบกพร่อง หรือช่องโหว่ของทฤษฎีนี้ก่อนอื่นก็อยากจะให้เข้าใจอีกนะครับว่ามันเป็นแต่ทฤษฎีเนาะ มันไม่ได้พิสูจน์อะไรยังไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นจริง แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็เกิดขึ้นประมาณ 15,000 ล้านปี นะครับ หรือประมาณ 150,000 ปีนั่นแหละ นะล้านปีนะครับมาแล้ว เอาละทฤษฎีนี้ว่ายังไง ทฤษฎีนี้บอกว่ามีก้อน พลังงานกัมมันตภาพรังสี มันระเบิด แล้วเมื่อมันระเบิดนะครับมันก็กระจายออกไป นะครับเกิดเป็น แก๊ส ฝุ่นละอองต่างๆแล้วก็ กลายเป็นดวงดาวต่างๆนะฮะ โดยมีแรงดึงดูดไปดึงดูดเอา ไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนไม่ใช่ออกซิเจนนะครับไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียม นะมาเกิดเป็นดวงดาวต่างๆ ก็ทฤษฎีนี้ก็บอกว่ามันคล้ายๆมันกระจาย นะครับแล้วมันก็หุบเข้ามาอีกนะแล้วมันก็กระจายแล้วมันก็หุบเข้ามาอีกนะครับ โดยเมื่ออุณหภูมิมันลดมันก็หดลง นะฮะแรงดึงดูด จาก เศษวัตถุต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่พูดนะครับมันไม่มีคำตอบว่าอันที่หนึ่ง ทฤษฎี Big Bang นี้ไม่ได้ตอบว่า ไอ้ก้อนพลังกัมมันตภาพรังสีก้อนนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมากยิ่งกว่านั้นมันก็ไม่ได้ตอบอีกว่าที่อยู่ที่ก้อนกัมมันตภาพรังสีเนี่ยที่มันอยู่เนี่ยคือในห้วงอวกาศเนี่ยห้วงอวกาศนี้มาจากไหน นะฮะอยู่ดีๆมันก็ลอยมาจากที่ไหนแล้วมันก็ระเบิดขึ้นมาได้ยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีช่องโหว่มากมายในทฤษฎีอันนี้ นะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็จะไม่พูดมากถึงช่องโหว่นี้เพียงแต่ เกริ่นให้ฟังเท่านั้นเองก็คือกระจายแล้วก็หุบแล้วก็กระจายแล้วก็หุบนะครับแล้วก็กระจายแล้วก็หุบดวงอาทิตย์เราเนี่ย เป็น ดาวในรุ่นที่3แล้วเขาว่างั้นคือมันกระจายแล้วหุบกระจายแล้วหุบนะฮะหด อะไรอย่างนั้นน่ะมาถึงรุ่นที่3แล้วเป็นดวงอาทิตย์ประมาณ 5,000 ล้านปีมานี้ นะฮะอันแรกเนี่ยบอกว่า 550,000 ล้านปี นะครับรุ่นที่2ก็ประมาณ 10,000 ล้านปี นะหรือหมื่น ล้านปีมา เพราะฉะนั้นพวกนี้จะอธิบายว่าโอ้โหมันใช้เวลาเป็นพันๆล้านปีแต่แต่ละขั้นตอนของมัน นะกว่าจะมาเป็น โลกของเราเป็นกาแล็กซี่ แล้วก็ต่อมาเป็นระบบสุริยะของเรานี้ ส่วนในดาวนพเคราะห์ต่างๆเนี่ยคือไม่ใช่ดาวฤกษ์เนี่ยดาวนพเคราะห์พวกนี้ก็คือเศษ ของดาวฤกษ์ทั้งหลายที่มันกระจายออกไป นะครับก็ไม่ได้บอกอีกว่ามันเรียงลำดับแล้วมันดึงดูดกันได้ยังไงนะทุกอย่างเป๊ะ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 พอดีเลยนะครับในแต่ละกาแล็กซี่ นะมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ นะง่ายกว่าที่จะเชื่อว่ามีพระผู้ทรงสร้าง นะให้มันเป็นอย่างนั้น มากกว่าความบังเอิญที่ต้องใช้เวลาถึง 150,000 ปีหรือหมื่นปีหรืออะไร 5,000 ล้านปีแบบนี้ เพราะฉะนั้นบทสรุปของผมก็คือว่าไง นะทฤษฎีเหล่านี้ไม่ได้ตอบกำเนิด ไม่ได้ตอบ นะครับถึงกำเนิด เพียงแต่อธิบายว่า มันมีอยู่แล้วอะนะไอ้ก้อนกัมมันตภาพรังสีก้อนนี้ที่มันระเบิดครั้งแรกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วมันก็หุบแล้วมันก็ระเบิดแล้วมันก็หุบแล้วมันก็ระเบิด พยายามจะอธิบายเหมือนกับปรัชญาของกรีกนะว่าวงกลมเนี่ยไม่มีจุดเริ่มต้น นะฮะมัน จุดเริ่มต้นของวงกลมอยู่ตรงไหน ไม่พูดถึง จุดจบของวงกลมอยู่ที่ไหน ไม่พูดถึง แต่ ไม่ได้ตอบคำถามอีกแล้ววงกลมมันมาได้ยังไง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่า หลักทฤษฎี Big Bang เนี่ย ไม่มีคำตอบถึงจุดกำเนิดของสิ่งต่างๆอยู่ดี นะครับ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์วันนี้ถ้าผมจะบอกท่านผู้ฟังบอกว่าไง โลกมีแรงดึงดูด เชื่อไหม มีแรงโน้มถ่วงไม่เชื่อนี่ไงโยนให้ดูเห็นไหมฮะมันตกลงมาพิสูจน์ให้ดูทันทีเลย แต่ไอ้ทฤษฎี Big Bang เนี่ยพิสูจน์ยังไงครับ พิสูจน์ไม่ได้ แล้วอย่างที่พูดช่องโหว่มีมากมายเลย ในทฤษฎีนี้ก็นั้นก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ครับเพราะนั้นนะ ตอบเอาเอง นะครับมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ นะครับหรือมีพระผู้ทรงสร้างสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้าสร้างจักรวาลนี้แล้วก็สร้าง กาแล็กซี่ทั้งหลาย แล้วก็ระบบสุริยะของเรา นะครับกับดวงดาวต่างๆและสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ครับ